สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 11 มกราคม 2567 กับ Fund Strategy in Focus นะคะ โดยฝ่าย Strategic Wealth ของ UOB Kay Hian Fund ค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐนะคะปิดปรับตัวในแดนบวก โดย S&P 500 ค่ะยืนที่ระดับ 4,783 จุด ก็ใกล้แตะระดับที่ 4,800 จุดแล้วนะคะ ซึ่งนักวิเคราะห์ค่ะ เขาก็ประเมินว่าอาจจะแตะที่ 4,800 จุดได้นะคะ ในภายในเดือนนี้นะคะ จากปัจจัยสนับสนุนก็ในเรื่องของเงินเฟ้อที่อาจจะเห็นการชะลอตัวลงมานะคะ แล้วก็ผลประกอบการที่กำลังจะประกาศที่จะออกมาดีค่ะ NASDAQ ค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเป็นวันที่ 3 นะคะนำโดยหุ้นกลุ่ม Growth Stock ค่ะ Communication Service เทคโนโลยี แล้วก็ Consumer Discretionary นะคะ โดยนักวิเคราะห์ค่ะเขายังคงเชื่อว่า NASDAQ ยังคงไปต่อนะคะ หรือว่าเป็น bullish trend นั่นเองนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เรียกว่าซื้อมากเกินไปหรือ overbought โดยทางเทคนิคค่ะ 83% ของ NASDAQ นะคะ ยังคงยืนเหนือเส้น 200 วัน ซึ่งจากแนวโน้มในหุ้นกลุ่มเทคค่ะ ที่ยังมีโอกาสที่จะไปต่อได้อีกไกลในปีนี้นะคะ หลังจากที่คาดว่าเฟดค่ะจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ที่มากกว่า 3 ครั้งนะคะ Wells Fargo ค่ะเขาชี้ว่าน้ำหนักส่วนมากตอนนี้ค่ะ เทมาที่การปรับลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงกลางปีนะคะ เริ่มต้นในเดือนพฤษภาคม โดยส่วนตัวเนี่ยเขาเชื่อว่าก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ และจากสถิติในอดีตค่ะที่บ่อยครั้งมากเลยที่เฟดค่ะ เมื่อตัดสินใจที่จะปรับลดดอกเบี้ยแล้วค่ะ จะลดมากกว่า 200 basis point ในปีแรกสำหรับการเริ่มกลับมาใช้นโยบายแบบผ่อนคลายนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เขาก็มองว่าปีนี้ค่ะอาจจะลดอัตราดอกเบี้ยที่ประมาณ 5 ครั้งหรือ 125 basis point นะคะ เริ่มต้นในเดือนพฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม กันยายน และอีก 1 ครั้งในไตรมาส 4โดยเชื่อว่าเงินเฟ้อค่ะจะเห็นการชะลอตัวลงมาในปีนี้และก็ใกล้เป้าหมายที่เฟดวางไว้ด้วยนะคะ ซึ่งก็อาจจะต้องมาดูกันนะคะสำหรับตัวเลข CPI แล้วก็ PCE นะคะกันอีก 2 ครั้งก็คือในวันนี้แล้วก็ในวันที่ 26 มกราคมนี้รวมถึงในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็จะรวมเป็นทั้งหมด 4 ครั้งนะคะ ก็จะได้มาดูเพื่อจะชี้ชัดนะคะสำหรับแนวโน้มของเฟดเพื่อให้เฟดเขามั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นนะคะว่าเงินเฟ้อเนี่ยมีการปรับตัวลดลงแล้วจริงๆ และหากเป็นเช่นนั้นค่ะ โอกาสที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยเร็วและแรงเนี่ยถือว่ามีสูง ส่วนตัว bond yield ค่ะ เขามองว่าอาจจะมีการเร่งขึ้นนะคะในระดับที่ประมาณ 4.10 ถึง 4.15% ในอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้าค่ะ และจะกลับมา ลดลงนะคะที่ระดับ 3.75% ได้นะคะในปลายไตรมาส 1 ค่ะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับตัวเลข CPI ในวันนี้ด้วยนะคะ ซึ่งหากตัวเลข CPI ค่ะออกมาเพิ่มขึ้นนะคะประมาณ 0.4% จะทำให้ bond yield หรือ 10 year bond yield นะคะจะมีการเร่งตัวขึ้นมา 10 basis point แต่หากเพิ่มขึ้นเพียง 0.2% ค่ะ จะทำให้ 10 year bond yield เนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาที่ 10 basis point ค่ะ ซึ่งประเด็นนี้ค่ะก็ต้องมาพิจารณากับตัวเลขเศรษฐกิจอีกครั้งค่ะ Fund Manager ส่วนใหญ่ค่ะเชื่อว่า CPI ที่จะประกาศในวันนี้นะคะจะ in line กับที่ตลาดประเมินไว้โดย CPI ค่ะจะเพิ่มขึ้นมานะคะที่ประมาณ 3.2% จาก 3.1% นะคะก็ถือเป็นการเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยในแต่ว่าก็ยังอยู่ในเทอมของการชะลอตัวลงมานะคะ ส่วน Core CPI ค่ะจะเห็นการปรับตัวลดลงมาที่ 3.8% จาก 4% นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ จากหากตัวเลขนะคะออกมา inline กับที่ตลาดประเมินไว้นะคะ ก็จะส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นโดยเฉพาะหุ้นกลุ่ม Growth Stock นั่นเองค่ะ เฟดวิลเลียมค่ะเขาชี้ว่าเงินเฟ้อค่ะจะเห็นการลดลงนะหรือการชะลอตัวลงในปีนี้นะคะที่ประมาณ 2.25% ซึ่งก็ใกล้กับเป้าหมายนะคะของเฟดที่ประมาณ 2%นะคะแล้วก็เชื่อว่าจะมีการปรับตัวลดลงมาไปเรื่อยๆ จนถึงปี 2025 ก็จะแตะที่เป้าหมายของเฟดนั่นเองนะคะ โดยในตอนนี้ค่ะเงินเฟ้อของฝั่งค่าจ้างนะคะ หรือว่า wages inflation นะคะ ได้เข้าสู่สมดุลแล้วนะคะ ก็แต่ตัวของ core service ex housing นะคะ ที่ถือว่ากดลงได้ค่อนข้างช้านะคะ แต่ก็ยังคงอยู่ในแผนของ เงินเฟ้อนะคะ ที่เห็นการชะลอตัวลงมา ส่วน job growth ค่ะ ก็เติบโตช้ามากเช่นกันนะคะ ในปีนี้คาดว่าจะโตเพียงประมาณ 1.25% เท่านั้น ซึ่งก็จะเท่ากับเป็นการเร่งให้อัตราการว่างงานค่ะ เร่งตัวขึ้นมาแตะ 4%ได้ในสิ้นปีนี้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ การจะลดดอกเบี้ยค่ะ ก็ต้องให้เฟดเนี่ยเขาเรียกว่ามี comfort zone นะคะ คือเชื่อว่าจะปรับเฟดเนี่ยจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้ก็ต่อเมื่อเฟดเนี่ยรู้สึกว่าปลอดภัยนะคะ แล้วก็ท่ามกลางการทำ QT ที่เฟดก็ยังคงทำอยู่นั่นเอง การคาดการณ์เงินเฟ้อที่เห็นการชะลอตัวลงมา แล้วก็การปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็กดให้bond yield ค่ะจาก 5%ลดลงมาที่ประมาณ 3.8%นะคะ แล้วก็เด้งขึ้นมาอยู่ประมาณที่ 4%ณระดับปัจจุบันนะคะ ก็อาจจะลิงก์ถึงตัวของ mortgage rate ด้วยนะคะ ที่เห็นการชะลอตัวลงมา โดยนักวิเคราะห์ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ค่ะ เขาก็มองว่า mortgage rate ค่ะ จะมีการปรับตัวลดลงมานะคะ จากปัจจุบันที่ระดับ 7.11%นะคะ จะปรับตัวลดลงมาที่ 5.75%นะคะสำหรับ mortgage rate ใน 30 ปี ซึ่งก็จะทำให้เกิด demand ในการเข้าซื้อบ้านที่เพิ่มขึ้นนะคะ และรวมถึงค่าเช่าค่ะ ก็จะเห็นตัวของเงินเฟ้อหรือว่า shelter นะคะ shelter inflation เนี่ยจะเห็นการชะลอตัวลงได้ในปีนี้ค่ะ ส่วน earning ค่ะที่จะประกาศในวันศุกร์นี้นะคะ ก็เริ่มต้นจากกลุ่มธนาคารนะคะ ที่เชื่อว่ารายได้ของกลุ่มธนาคารค่ะจะออกมาดีนะคะ จากเรื่องของดอกเบี้ยที่เร่งตัวขึ้น แต่ก็อาจจะมีความผันผวนได้บ้างนะคะ เพราะตลาดเนี่ยอาจจะมีความคาดหวังมากเกินไป ในขณะที่ earning ของกลุ่ม Tech นะคะ และรวมถึง Consumer เนี่ยเชื่อว่าน่าจะออกมา beat estimate ค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะถือว่าค่อนข้างแฟลตนะคะ อังกฤษปรับตัวลดลงเล็กน้อย ส่วนตลาดหุ้นญี่ปุ่นค่ะ ปรับตัวบวกแรงทำ new high ในรอบ 30 ปีนะคะ โดยเช้านี้ค่ะ ค่าเงินเยนก็มีการอ่อนค่าลงไปต่อนะคะ แตะที่ระดับ 145.66 ซึ่งก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นสำหรับ base ในประเทศญี่ปุ่นที่เน้นการส่งออกนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้กำไรของบริษัทเนี่ยมีการกลับมาเพิ่มขึ้น ก็เลยทำให้หุ้นญี่ปุ่นค่ะ ปรับตัวในแดนบวกต่อไปได้นะคะสำหรับเช้านี้ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือตลาดเนี่ยยังไม่ได้เชื่อว่า BOJ จะสามารถทำ tightening ได้ในเร็วๆนี้นะคะ ด้วยปัจจัยทาง fundamental หรือว่า real economic นะคะ ที่เศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่ได้ drive ไปสู่การฟื้นตัวที่มากนักค่ะ ส่วนตลาดหุ้นจีนค่ะมีการปรับตัวลดลงมานะคะ โดยค่าเงินหยวนเนี่ยอ่อนค่าลงมาเร็วแรงแรงมากนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะคะ แตะที่ระดับ 7.17 หยวนต่อดอลลาร์นะคะ ก็ถือเป็นสัญญาณที่สะท้อนว่าอาจจะเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมจากรัฐบาลเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งก็มี guideline แล้วนะคะในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราได้มีการรายงานไปสำหรับการจะปรับลด RRR และรวมถึงการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ